สวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูบ้านทรงนอร์ดิกนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่โมเดิร์นครับแต่ว่ามันก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งในการที่จะให้หลายๆคนได้มาดูเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่จะตัดสินใจในการที่จะทำบ้านดูแบบดูสีดูทรงนะครับบ้านหลังนี้ พื้นที่นะครับเก้าสิบตารางเมตรสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับมีระเบียงด้านหลังนะครับรูปทรงอย่างที่เห็นครับว่า เป็นทรงที่หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นทรงต่างประเทศนะครับน้องเจ้าของบ้านก็จะเป็นวัยรุ่นนะครับยุคใหม่ในการที่จะมา ใช้ชีวิตแล้วก็อยากจะทำบ้านแบบนี้ก็เลยให้ผู้รับเหมาเนี่ยได้จัดการให้นะครับ ในงบประมาณอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ จากด้านหน้าถึงด้านหลังนี่จะอยู่ที่ประมาณสิบกว่าเมตรตรงนี้ก็คือสี่เมตรนะครับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับเบ็ดเสร็จรวมแล้วอยู่ที่เก้าสิบตารางเมตรในงบประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับตรงนี้จะเป็น ห้องนอนนะครับด้านหน้าเดี๋ยวเราจะไปดูบริเวณรอบข้างก่อนครับก่อนที่จะเดินดูบริเวณภายในนะครับพื้นที่ตรงนี้ จะเป็นพื้นที่จอดรถนะครับตรงนี้จะเป็นระเบียงขึ้นไปนะครับก็จะเป็นเหมือนกับ ห้องรับแขกที่เป็นชั้นแรกที่เป็นระเบียงยื่นออกมานะครับตรงนี้จะอยู่ที่สี่คูณสองจุดแปด เมตรครับ นะครับขึ้นไปด้านบนนะครับ ด้านข้างครับช่างก็จะ เทพื้นออกมานะครับห่างจากตัวบ้านอยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบนะครับ อันนี้คือบริเวณด้านข้างนะครับ มองขึ้นไปครับก็จะเป็นทรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ การทาสีเฉดสีก็จะเป็นในลักษณะนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้ ในรูปแบบไหนนะครับด้านหลังด้านหลังนี้ก็จะมีระเบียงนะครับระเบียงก็จะอยู่ที่ นี่ครับกว้างเลยนะครับ สามจุดห้าคูณสี่ เมตรไม่ใช่คูณแปดเมตรครับ สามจุดห้า นะครับคูณแปดเมตรเพราะว่าล็อกแต่ละล็อกก็คือสี่เมตรครับ ระเบียงด้านหลังสามารถที่จะเป็นที่พักผ่อนแล้วก็นั่งเล่นแบบสบายๆได้เลยนะครับอากาศเย็นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ เดินเข้าไปดูบริเวณในตัวบ้านนะครับ ตอนนี้เจ้าของบ้านเริ่มที่จะย้ายของมาแล้วนะครับ ออกโทนสีขาวๆนะครับ ดูข้างในกันครับ ห้องนี้จะเป็นห้องโล่งนะครับห้องโล่งจะอยู่ที่ สี่คูณสามจุดห้า นะครับนะครับ เป็นฝ้าสองชั้นครับ หลอดไฟ step เป็นแบบนี้เลยนะครับเวลาเปิดไฟก็จะมีหลาย step นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้ในสไตล์ไหนนะครับพื้นก็จะเป็นพื้นนะครับเป็นลายนี้นะครับเจ้าของบ้านอยากจะได้ลายนี้แหละนะครับ เป็นในลักษณะนี้นะครับหนึ่งห้องนอนนะครับหนึ่งห้องเอ้ยไม่ใช่หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะครับห้องครัวนี้จะเป็นลักษณะของการ built-in ครับ ตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าคูณสองจุดห้า เมตรครับสำหรับห้องครัวนะครับจัดการให้เบ็ดเสร็จเลยนะครับยกเว้นในเรื่องของเตาแก๊สแล้วก็เครื่องดูดควันนะครับอันนี้คือเจ้าของบ้านเขาจะซื้อมาให้แล้วก็ทีมช่างได้จัดการให้ครับเป็นลักษณะของการ built-in นะครับ จะไม่ใช่ก่อบล็อกขึ้นมานะครับนี่ อันนี้คือเปิดปิดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นงาน built-in ครับซึ่งปกติถ้าเกิดว่าเราเห็นแบบนี้คือก็จะซื้อมาวางไว้เลยแต่ว่าตรงนี้เขาจะวัดขนาดความกว้างความยาวแล้วก็มาพอดีเป๊ะนะครับกับห้องครัวเลยนะครับ เป็นทรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนครับห้องนอนจะมีสองห้องครับ ห้องแรกจะอยู่ที่ สองจุดแปดคูณสี่เมตรครับประตูนี้จะเป็นไม้นะครับ อันนี้เป็นห้องนอนครับเจ้าของบ้านท่านเพิ่งที่จะ ทำพิธีในเรื่องของขึ้นบ้านใหม่เสร็จใหม่ๆเลยนะครับก็ มีเสื้อผ้ามาอยู่นะครับ อันนี้หลอดไฟครับข้างบนนี้ก็จะเป็นหลอดแบบโอ้โมเดิร์นเลยนะครับก็จะมีหลอดดาวไลท์สี่จุดแล้วก็ไฟก็จะเป็นแบบสาม step นะครับเวลากดเปิดเปิดปิดเนี่ยเห็นไหมครับแสงไฟก็จะเปลี่ยนไปมีสี สีขาวนวลแล้วก็จะมีสีน้ำตาลจางๆนะครับนี่ตรงกลางก็เหมือนกันครับ โอเคนะครับทุกห้องก็จะคล้ายๆกับแบบนี้นะครับ ห้องแรกครับปลั๊กไฟก็แล้วแต่ว่า เจ้าของบ้านอยากจะได้ ตรงไหนบ้างนะครับ ห้องที่สองก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้าครับคล้ายๆกับโรงแรมครับเดินเข้าไปนะครับแล้วก็จะมี สวิตช์ไฟนะครับสวิตช์ไฟถ้าเกิดว่า ตรงนี้นะครับเนี่ยเวลาเราเปิดปิดก็เปิดปิดตรงนี้ได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าเดินไปถึงจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นอีกสวิตช์หนึ่งที่สามารถที่จะปิดไฟตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ สวิตช์ไฟ เนี่ยอยู่ตรงนี้เวลาเราปิดก็จะปิดได้เหมือนกันครับเป็นทางเดินโอ้ โอเคเลยครับอำนวยความสะดวกให้อย่างดีครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนครับ ห้องนอนจะอยู่ที่ สามคูณสี่เมตรครับ ข้างบนนี้ก็สูงและหลอดไฟอะไรเบ็ดเสร็จหมดเลยครับนี่ครับเป็นทรงสไตล์สมัยใหม่ครับพาทุกคนได้มาดูกัน เป็นทรงนี้เลยครับเตียงนอนไม่ได้รวมครับเตียงนอนเจ้าของบ้านจะต้องซื้อมาเองนะครับ โอเคไหมครับ ในงบประมาณครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับ ปิดไฟก่อนครับ โอเคนะฮะ มองออกไปครับ โอเคนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่ เราจะได้ตัดสินใจนะครับในการที่ เราจะสร้างบ้านนะครับตรงนี้จะเป็น ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับคูณ หนึ่งจุดแปด นะครับ เป็น อิฐบล็อกที่เป็นอิฐมวลเบานะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผู้รับเหมาก็จะคัดสรรในเรื่องของสินค้าที่เป็นเกรด A ทั้งหมดเลยนะครับ ไหนนะครับเจ้าของบ้านอยากจะได้แบบไหนก็จะจัดการให้นะครับออกมาโทนดำครับโทนดำกระเบื้องก็จะเป็นสีดำสุขภัณฑ์ก็โอเคนะฮะ อันนี้เป็นอ่างล้างมืออ่างล้างหน้า ครับ ฝั่งด้านข้างด้านนู้น โอเคนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่เราจะตัดสินใจในการสร้างบ้านต่อไปครับ ก็ช่างอ้นรายละเอียดเบอร์โทรผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับหลอดไฟเขาสุดยอดมากนะครับข้างใน นะครับส่วนกระเบื้องก็แล้วแต่ว่า เจ้าของบ้านจะจะได้แบบไหนลายไหนนะครับข้างนอก หลอดฟงหลอดไฟเห็นไหมครับมองไปด้านหน้า บรรยากาศสบายๆครับ โอเคครับผมสวัสดีกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ